สบายดีกับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะมื้อนี้สาวคัทก็อยู่ที่จุดซุ่มตั้งอะไรเนาะมื้อนี้สาวคัทก็มากับพระทางวัดเนาะวัดศรีบุญเฮิงเมืองนองเนาะเพิ่นสิมาทาบทามมาถามครอบครัวหนึ่งเนาะที่เพิ่นขาดแคลนว่าซั่นซะแล้วก็มาถามวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นซื่อเนาะแล้วก็ทางวัดเพิ่นก็เอามีเอาของป่ามาให้เพิ่นเนาะแล้วก็ถามรายละเอียดก่อนแล้วก็ถ้ามีเพิ่นจะซอยเยอะเลยก็จังเอามาซอยอีกทีหลังเนาะ แล้วก็สิเอาขนมเอาอะไรมาแจกเด็กน้อยอยู่บ้านนี้นำเนาะมื้อนี้เดี๋ยวถามมาติดตามชมนำกันเด้อ บรรยากาศอยู่แถวต่างอะไรเย็นๆพ่อแม่พี่น้อง อากาศดีเนาะแถวนี้มีแต่ป่าเจ้าปูมันเนาะส่วนหลายเอิ้นหลังนี้เพิ่นเลี้ยงไก่เพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆข้าวตัวเองบ่นี่ โอ้ยสอบหนึ่งข้าวไห่หรือข้าวอะไรนี่
เราให้
โอ้ข้าวไห่เนาะนี่โอ้ยงามๆคือนี่โอ้ข้าวไห่ปูเองแน่นอนนี่นี่มาเบิ่งเพิ่นกอบข้าวเนาะตากข้าวตากแดดไว้เพื่อข้าวห้าวเนาะแล้วก็เอาไปซีเจ้าตำเอาหรือซีซีเอา โอ้บางเขตบางบ่อนก็เพิ่นตำเอาเนาะแต่ว่าอยู่นี่แม่นเพิ่นซีเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่บรรยากาศอยู่นี่นะโคตรดีเลยพ่อแม่พี่น้องอันนี้สิเป็นเหินเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วขออนุญาตค่ะเฮาเด้อปันส่วนเด้อนี่เป็นเหินเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจะอยู่จักคนอยู่เหินนี่แม่น
สามคนลูกสอง
โอ้
น่ะน้องไผ่อ้ายน้อง
โอ้ โอ้
สบายดี
เดี๋ยวสาวคัทสิพาเบิ่งเฮือนแล้วเนาะ
มาไปจักงานเลย ไปจักเดินงานมา
เจ้านอนอยู่นี่เลยบ่ โอ้นี่เป็นบ่อนอยู่บ่อนนอนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออมันอยู่ว่านานแหละ
นี่เนาะสภาพเฮือนเพิ่นกะ
ไปเป๊ะ
เฮือนโคเพิ่นกะสิเอ็ดอยู่นี่เลย เตาเนาะ แต่งน่ะอยู่น่ะกินกะสิอยู่นี่เลยนะ นี่ก็เป็นบ่อนน้ำใสเนาะ เบิ่งสภาพเฮือนเพิ่นก็เป็นแป้นเป็นไม้อยู่นะแต่ว่าเป็นป้องเนาะท่านผู้ชม ยามหนาวก็หนาวเดะนี่ ยามฝนสาดก็ อันนี้เนาะเด้ สิเป็นทางๆแบบนั้นเลยเนาะเบิ่ง ช่วงหนึ่งหน้าฝนน่ะนะสังกะสีเฮือนเพิ่นอ้อเนาะท่านผู้ชมสองแผ่นแล้วก็หั้นก็เซอมา นี่เนาะเฮือนเพิ่น เป็นปล่องแบบนี้เลย
ว่าน่ะจับ
เนาะ
สองผัวแล้ว
พ่อคนหนึ่งเซ
สามผัว สามผัวน่ะปะ
นี่เนาะค่ะผู้ชมก็มาเอาข้อมูล ทางครอบครัวเพิ่นซื่อๆเนาะว่าเพิ่นขาดเคินอะไรหั้นนะก็เห็นหลายๆอย่างเนาะเฮือนเพิ่นก็ ขาดเคินหลายอย่างอยู่เนาะ ก็ สิมาซอยเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เอาขนมมาแจกเด็กน้อยแถวบ้านนี้เนาะ นี่สภาพเฮือนเพิ่นก็สิประมาณนี้นะคะผู้ชม ทางพระทางวัดเพิ่นก็มาเอา ข้อมูลเนาะแล้วก็ ไปลงเฟซเนาะถ้าเผื่อ มีน้ำเจออยู่ซอยทางครอบครัวเพิ่นก็ซอยได้ผ่านทางวัดเนาะ
อยู่สวนบ่
แล้วก็สิเอาเครื่องมาซอยเหลือเพิ่นอีกรอบหนึ่ง
เก็บน้ำอนามัย
เพิ่นเอามาโกยมาให้กินพ่อแม่พี่น้อง
ไปจอบดอก
เป็นโกยหนึ่ง
เป็น ผู้นี้มหนึ่ง
เขาเป็นมาอัตนาโทยอาทิไมที
ผู้นั้นปสี่ โดนเติบได้แล้วยาเอ้ย ได้แล้วเนาะสี่ปีห้าปีเนาะ
โอ้แล้วเราก็อยู่คนเดียวแม่นบ่โคปะ
เจ้า
ได้ห้า
แม่น
อยู่คนเดียวกับลูก
อุ่นนั้นจ้าวะ ต้อง
จ้าบ่มาโกยนี่นี่
เรา
นี่ จ้านี่
ไม่ละล่าไม่
โกยหนึ่ง
ภาษาเนี่ยอันเนี้ย
<laughs>
กิน กินอันนี้แล้วเห็น ได้ใส่น้ำมัน
ช่วยเพิ่น พาเพิ่นไปกวดเอ็กซเรย์เอ็กโกอยู่นี่ก็ แม่น
มึงจะอันใจมึง
บ่ได้พาเพิ่นไปซักยา
ทำไม ปิ้ง
จักปีละพวก
ได้สิ
สี่สิบปลาย
สี่สิบปลาย
ของลูกสาวกกแล้วเด้ จะ สาม สี่ครอบครัวเพิ่นนี่ แม่ยิงสองยิงสามเนาะ ยิงสามชายหนึ่ง
ยิงสามสามสองเชียว
ขนมหวาน
น้ำน้ำจ้า เอาตบปาน
มื้อนี้ก็มาถามถามข้อมูลชีวิตการเป็นอยู่ครอบครัวเพิ่นเป็นแนวเลยซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาเบิ่งเพิ่นเบิ่งสารเพิ่นซื่อๆก็ ทางวัดเพิ่นก็เอาขนมเอาปองปลาเอามีเอาอะไรมาเฮอเนาะ มาเฮอเพิ่นก่อนซ้ำนี้แล้วก็ถ้าเพิ่นจะซอยอีกก็ซอยได้เนาะผ่านทางวัดแล้วก็ผ่านทางสะคัดก็ได้เนาะ และ ก็สิมาซอยเพิ่นอีที่ดังเนาะท่านผู้ชม นี่แหละสภาพเพิ่นเพิ่นก็พาเพิ่นนั่นเลยก็หันหาด ยามหนาวก็หนาวอยู่นะ สังกะสีอะไรก็อันนี้ขาดเพิ่น
จ้า
ก็ยังสิมาอีกรอบหนึง มาซอยเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็สิเอาขนมมาแจกเด็กน้อยแถวหมู่บ้านนี่แหละ นี่ก็เฮอเพิ่นซำนี้ก่อนเนาะ
นะ เออขอบใจ
แบ่งกัน
นี่มาไปเอ้ย นี่มาหาไปละจ้ะ นกน้ำ
มาซอยนะ
ใจละลาย เรามา หยับ ช่วยหยับคู่มาช่วยแม่อ้อเจ็บโซ่
โซเลย
เจ็บเอว
เจ็บเจ็บแอว
โดย
อันนี้แหละเพิ่นไปเป็น
โอ้
แต่เก่าเพิ่นไปบ่เป็นลูกช่วยหน้าก็ยังบ่ได้
แต่เก่าแม่นเพิ่นโซเลยไปเฮอไม่ได้เลย
เออ
ลุกไม่ได้อันนี้
นอนอยู่ผู้เดียว
ก็ลูกนี่แหละเบิ่งในนี่แหละ
มีแต่ลูกอะลูกยังน้อยอยู่เนาะท่านผู้ชมลูกผู้เบิ่งก็ได้
เรานี่แหละลูกดอกไผ่แล้วช่วยช่วย
พาเพิ่นไปเอ็กโกแล้วก็ซักยาหมดแสนแปด
ไผ่อาจารย์นี่ช่วย
จึงได้ลูกได้นะ
แต่ก่อนนี่ลูกไม่ได้ย่างไม่ได้แม่นบ่
จอมแก้วซักให้ อือ
นอนก็ลำบากเลยอยู่ผู้เดียวเนาะลูกก็ยังน้อย
โอ้ย อย่าเว้าว่าเว้าขอโทษนำอยากไปธุระกันยัง
ยามฝนนี่ไปเมื่อ
แม่นเลย
ยากนอนสวัสติดเตียงเลยนะ ไปบ่ได้เลย
แม่นั่น ลูกคอยดึงเอา
เฮาละบ่ฮู้เดือนปลายเพิ่นนอนน่ะ จึงว่ามาลิ้นพาบักอ้ายมาลิ้นจึงว่าเอ้าพวกจะเป็นหยังเจ้าลูกบ่เป็นเฮาลูกบ่เป็นนะจ๊ะเลยแบบนอนหลายมันแข็งเนาะ เฮาบ่ลุกไปนั่นไปนี่เลย
จ้าเอาปานนั่นน้อยเออ
บ่บ่ได้ไปกวดอยู่นั้น ท่านหมอดาหลนบ่
มี
แล้ว
มีแต่ไปกวดนำท่านหมอจอมแก้วเอ็กโกให้เพิ่นแล้วเพิ่นว่าเจ็บเส้นแล้วก็ซักยาจักจักเข็มกับยากินหมดแสนแปดก็จึงได้
สอง ไปชัก
จึงได้ไข้ให้ลุงเอ้ย
สองเข้ม มาสัก
ซั่นเพิ่นก็ลุกบ่ได้ซ้ำ
อยู่เมืองก็ชักสองเข็มได้
อยากลุกไปช่วยหน้านี่ก็ยังบ่ได้นะมีแต่ลูกนะเอาน้ำมาให้
ไม่ได้ก็ได้เจ็บแอว
เออ
นี่สภาพเฮินเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เซาคัดกะ สิไปแจกขนมเด็กน้อยก่อนเนาะ มาถามถามเรื่องของโคเพิ่นก็มีแต่ซ้ำนี้เลยมื้อนี้เนาะ น้องมิมี่ <laughs>
เย็นเกี้ยวเย็นเกี้ยวจ้า
เป็นแนวนี้เขาคุยกัน
<laughs>
เอาขนมนี่ สองทงสองทงสามทง
นี่ งอลาสกูล่ะ
มามามา
เอาไปเอาไปต่อคิวเอา เอาเยอะ
มาเลยจะเรียกมา
กงเอ้ยกงเอ้ย
ขอบใจ
มาคะแนนอันนี้ก็มาเอ้ย
ขอบใจเด้อขอบใจ อาจารย์เด้อ
ไปเอาน้ำเงินไป นบกัน ขอบใจ
มาเยอะพี่เนาะเวล ก็ก็เยอะพี่ ก็ของคนก็เยอะพี่ เมียผมน้อย
เอาเราจุกนา
มาบ่
จุกตะเปร
เอาเก็บให้เช้า
มันมาถึงช่วงอันนั้น ช่วง
คันมือยาวๆใหญ่ๆเลยได้ลายทง
ไอ้เยอะ
มาผู้หน่อยอีกนะ เอาดมนะบ่กินดมนะบ่ ยังเลือลายอยู่เนาะท่านผู้ชมก็ไว้ไปแจกเออเด็กน้อย กลุ่มอื่นอีกเนาะเพราะว่าอยู่นี่เด็กน้อยหน่อยนะ ก็แจกกันจำนี้ นี่สิเป็นขนมจากทางวัดที่ชาวบ้านพากันหลงเซอร์บ้านเนาะ ก็เป็นขนมที่ผสมผสานเนาะมีทุกแบบ ขนมชาวบ้านเซอร์บ้านเป็นลายเลยเนาะก็เอามาแจกเด็กน้อยแถวเขตเนาะ เดี๋ยวถ้าไปแจกบนมืออีกเนาะ อ้าวขอบใจ
เกี่ยวนะ
อ้าว
เอ๊ะ
ไป เก็บคิวกันเด้อ ไป
เอาจิชนะเจ้าเลย
มาแล้วลูก มาแล้วโตมา
ล่ะอัดเนาะ
มาโตมา
ไปเอาอีกคันอยากได้ก็ไปเอาอีกไป เข้าไป
เข้าเข้าไปนี่
ไปเอาเวีย
มาแม่โต
น่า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 
ไปเอาอีกวินคันอยากได้ฮะ
ได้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 
เด้เด้เด้บอกเดี๋ยวเขา เอาแป๊บนึง สาว สาว เจ้าให้เอาเจื้อให้แน่เด็กน้อยหลานเราบ่มาแต่เราอยากได้ให้หลานเรา นี่เอาเจื้อนี่
อันนี้มันตัวหน้ามันบ่ได้มีร้าน
เออ
บ่มีหน้าร้านน่ะกระโตะอยากพ่อนี่อยากกิน
ให้เป็นตาบอดนี่มาให้ยัง มาบ้านเฮา
ไปเอาอีกไป ไปเอาอีกไป โอ้ย
นี่เลยนะ
นั่นนั่นนั่น ดีแล้วมันหนักมันกอดมันหนักมันกอด
ยื่นเหรียญยื่นเหรียญ
สาวเอาให้แน่นี่ให้อยากได้อีกแล้ว
นี่เด้ทางนี้เด้
เอาให้แล้วอยากได้อีก ไปไปเล่นไปเอาน้ำสาวไป
ไอ้โน่มาทางนี้
อยากได้นม
โอ้
ไปเอา
เรียนแถวตาตาบานแถวเหรอ
อยากได้อีกดิ
แถวสบายน้องอุ่นฮะ มู ตาแถวตาแถวตาแถวเออ
ไปไปไปเล่นไปหาเพิ่นไปเอาละวิน ไปเอาไปเอาน้ำสาวอีกไป
มาพี่ตัว เลย มาอยู่ทางนี้เข้าเทปทางนี้มาเข้าเทปทางนี้
อยากได้อีก
ไปเอามาอีกเด้อ
จะหน่อยจะหน่อยสาวเอามาให้อีกคุณสาวยังอยู่คุณ จักน้อยจักน้อยสาวให้อีกลูก อยากได้เต้น นี่นบนบลูกนบเออ
เออ ครับ เนาะยายโทรแล้วเมื่อแล้ว
นี่ยังนั่งทางนี้นี่
เออยังอีกสองคน
มาอีกเลยดิ วินยับออกลูกบังกองน่ะ
เอาล่อตู้แก้วลอง
เอา
เอ็ดเอามา
เออ
เอ็ดแบบ
เอา
เอ็ด เอ็ด เลย เอายังผู้นึงยัง
พูดยังทำผู้ดีมามามา
มาเข้า
แม่ลานเฮานี่เป็นไข่เหรอ
นี่
น่าเจ้าคือนะ เก็บอ่ะ มาจะดังเลย
มามาเอา
รถได้
เบิ่งรถเด้อ
รถดิทำไมยา
เบิ่งได้รถมาได้
เอาเอาขนมอีกเดี๋ยวพ่อ อ่ะขอบใจ ยิ้มก่อนอ่ะยิ้มยิ้ม <laughs> อ้าว น้องมีมีเพิ่นแจกเธอน้องๆ <laughs> ส่งผมสมาเทค่ะแท้ <laughs> เบิ่งส่งผม <laughs> อย่างนี้เนาะขนม อย่างอื่นเขาจะเอามาเอาอยู่ทางผู้
เงินตัวใหญ่จะค่ายแล้ว
ใคร
ไอ้เต่าเด้ ก็ใจ
มามาเอา
นี่คุยกับลูก ติดกับลูกจะมา อย่าคำนั่นแหละคุยกับลูก
เอาว่าให้แต่ผัวแต่แม่มา
เยอะเพศนะปิดละมานี่บาร์กยุเบิดหรอ นี่บาร์คำดิ
เอาบุตรชิผัวชิแม่
เป
เอามีนี่มาลวกกิน ยังจะได้นี่มาข้าม โอ้
เป็นบ่
เบิดเลยเนาะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ซำนี้เอามาแจกขนมเด็กน้อยถ้าใครก็ขอปิดคลิปไว้ซำนี้ก็เนาะไว้พอกัน อี พี หน้าเด้อขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เอามาติดตามรับชมคลิปเนาะไว้พอกัน อี พี หน้า